รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันนี้น้องๆจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องธุดงค์ครับ ลองไปชมกันว่าครูบากี้จะสอนการธุดงค์ให้กับน้องๆยังไง
การออกนอกวัดเนี่ย การออกนอกวัดต้องห่มผ้ายังไงน้องสามเณร ห่มคลุมไหล่ ไหนใครห่มเป็น โชว์หน่อยครับโชว์หน่อย ชี้มา ชี้โชว์เพื่อนหน่อยครับมา เวลาเดินธุดงค์เนี่ยเขาเดินไปตามป่าตามเขาใช่ไหม ฝนตกเนี่ย ข้างในเนี่ยจะไม่เปียกนะครับดังนั้นนี่สำคัญเป็นผ้าเป็นยาครับเนี่ยเป็นผ้าอาจารย์เก็บจีวรเก็บอังสะครับเก็บเอาไว้ พอเราเดินธุดงค์ไปใช่ไหมครับ เดินธุดงค์ไปเนี่ย ถ้ำพระธุดงค์เนี่ยเขาทำยังไงเขานอนที่ไหนน้องเนร ฟังนี้นะครับพระเนี่ย ค่ำไหนนอนนั่น เดินไปเดินไปถึงไหนก็คือหาที่ดีๆเหมาะๆหน่อย ครับเดินไปถึงที่ไหนนอนที่นั่น
สาธุครับ เดี๋ยวเราลองมาขยายความในเรื่องของการธุดงค์กันดีกว่า การประพฤติธุดงค์เป็นวิธีที่สามารถกำจัดกิเลสได้แบบเฉียบพลันทันตาเห็น และเป็นไปเพื่อความมักน้อยสันโดษ รวมทั้งยังมีอานิสงส์ให้บารมี10 ทัศเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไป โดยธุดงค์แปลว่า องคุณเครื่องกำจัดกิเลส คือเจตจำนงความจงใจที่จะใช้ในการละกิเลสได้ ธุดงค์เป็นวัตรปฏิบัติของพระพุทธองค์ที่ทรงบัญญัติไว้ แต่ก็ไม่มีการบังคับ แล้วแต่ผู้ใดจะสมัครใจปฏิบัติ เป็นอุบายวิธีในการขัดเกลากำจัดกิเลสให้หมดไป ทำให้เกิดความมักน้อยสันโดษยิ่งขึ้นไป ไม่สะสมสิ่งของ เพื่อให้ตัวเบาสบาย ไปไหนมาไหนได้สะดวก ไม่มีภาระมาก เหมือนนกที่มีเพียงปีกก็บินได้ฉะนั้น มิใช่เพื่อการสะสม หรือเพื่อลาภสักการะและชื่อเสียง ถ้าทำเพื่อลาภเพื่อชื่อเสียง ต้องอาบัติทุกกฎ ธุดงค์ในภาษาไทย ใช้เรียกพระภิกษุผู้แบกกลดเดินไปตามทางหรือป่า เรียกกันว่าเดินธุดงค์ หรือออกธุดงค์ เรียกภิกษุที่ปฏิบัติเช่นนั้นว่าพระธุดงค์ ซึ่งธุดงค์ในภาษาไทยนี้มีความหมายเฉพาะตัวตามประเพณีของพระวัดป่า ซึ่งต่างจากคัมภีร์พระพุทธศาสนาอยู่เดิม เพราะธุดงค์ตามคัมภีร์นั้น ผู้ปฏิบัติไม่จำเป็นต้องเดินเที่ยวไป ไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่า ไม่มีการใช้กลดก็ได้ หรือไม่รับเงินโดยเด็ดขาด การธุดงค์เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่มีการบังคับแก่พระภิกษุสามเณร ผู้ใดจะปฏิบัติก็สามารถกระทำได้
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ว่าเราจะมาสัมว่าเราเรียนอะไรตอนเช้าครับ
ผมจำไม่ได้ครับว่าเรียนอะไรตอนเช้าครับ
ผมก็จำไม่ได้ครับว่าเราเรียนอะไรตอนเช้าครับ
เราเรียนไปธุดงค์ที่ถ้ำควาย
ตอนเช้าเรียนเกี่ยวกับการธุดงค์ครับ ก็ท่านอาจารย์ได้เล่าเกี่ยวกับการธุดงค์ของพระอาจารย์หลาย ๆ รูปครับ ที่ทั้งที่เป็นพระอาจารย์ของพระอาจารย์เอง แล้วก็เรื่องเล่าต่าง ๆ ที่พระอาจารย์ได้ยินมาเกี่ยวกับการธุดงค์ครับ
เรียนเรื่องธุดงค์ครับต้องใช้คำเรียกว่าธุดงค์ใช่ครับ คือแบบก็คือแบบเป็นแบบพระที่แบบออกไปจากนอกวัด แล้วก็ไปแบบเดินทางนอกวัดครับ
การธุดงค์ตามความเข้าใจของผมก็คือแบบการที่พระอะครับไปเหมือนฝึกสติฝึกสมาธิในป่าลึกครับ
คือการที่เป็นพระแล้วก็ไปท่องเที่ยวนอกวัด แล้วก็ไม่กลับวัดอะครับ แต่พระอาจารย์กี้บอกว่าอันตรายมากเพราะบางคนอาจจะโดนของอะครับ
ธุดงค์ก็จะมีตั้งแต่การเลือกของจำเป็นที่จะต้องเอาไปการเลือกทำเลที่จะนอน การปักกลด มีเยอะมากเลยครับแต่ผมจำไม่ได้ทุกอย่างครับ
ก็คือ ก็เดินเร่ร่อนไปตักบาตรให้แล้วก็ไปฉันมื้อเดียวครับ แล้วก็ต้องหาที่ทำเนียมดีๆที่จะนอนครับไม่งั้น อาจจะมีอะไรไม่ดีเกิดขึ้น
โอ้พระหงส์เอาสักบทสิ
ได้เต็มบทครับแต่ว่าขอย่อๆหนึ่งบทได้ไหมครับ
เอาบทพาหงส์บทเดียว พาหงส์สหัส
แค่ขึ้นต้นใช่ไหมครับ
พาหงส์
พาหุงสหัสสมาภินิมมิตสาวุทันตัง
โอ้โห
คีเมขารังอุทิตโครัสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ
โอ้โหสุดยอด โอ้โหสุดยอดเลยท่องได้เลยแล้วหนู รู้ไหมว่าความเป็นมาเป็นไปในบทพาหงส์เนี่ยมายังไง
ได้ยินมาว่าพระพุทธเจ้าสวดป้องกัน อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยรู้ความเป็นมาครับ
โอ้เดี๋ยวพระอาจารย์เล่าให้ฟัง
ครับ
บทพาหงส์มหากาเรียกว่าพาหงส์มหากาหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าชัยสิทธิคาถาบทเนี้ย
ครับ
เป็นบทแห่งชัยชนะ หนูโหลดแอปชัยชนะไว้หรือยัง
ไม่มีครับ
<laughs> มีแอปไหนนะแอปชัยชนะหมอชนะใช่ไหม
ครับ
หนูได้โหลดแล้วชัยสิทธิคาถาชนะ แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดของพระพุทธเจ้า
ครับ
โดยเฉพาะบทพาหงส์นี้นะพระอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะ ในบทพาหงส์หรือชัยสิทธิคาถาเนี่ยคือชีวิตของคนทุกคนมันจะมีชีวิตช่วงที่ย่ำแย่ที่สุด
ครับ
เวลาที่ย่ำแย่ที่สุดเนี่ย คนเราก็จะนึกถึงคุณความดีของตัวเองใช่ไหม
ครับ
เช่นเดียวกันกับบทพาหงส์ มหากาหรือชัยสิทธิคาถาเป็นบทที่พระพุทธเจ้าตั้งสัจจะอธิษฐาน
ครับ
ระลึกถึงคุณความดีของพระองค์ที่สั่งสมมาสี่อสงไขยกแสนมหากัป
ครับ
โอ้โห ละเอียดละออลึกซึ้งแล้วก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมาก พระพุทธเจ้าก็ตั้งสัจจะอธิษฐาน บุญใดกุศลใดที่สำเร็จแล้วด้วยทานบารมีของข้าพเจ้าอ้างถึงขนาดนั้นนะ ช่วงวิกฤตของชีวิตอ่ะลองคิดดูสิ ทีนี้อย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ย เวลาเกิดวิกฤตของชีวิตเนี่ย เรามีมากพอหรือยังคุณความดี
ยังครับ
เพราะฉะนั้นเราจึงได้อ้างคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
ครับ
แล้วคุณงามความดีที่ของตัวเองได้สั่งสมมาไม่ว่าจะเป็นทานศีลภาวนา หรือคุณความดีต่างๆที่เราทำเพื่อเสริมสร้างกำลังใจลูก
ครับ
บทแรกพระหงส์ที่หนูท่องเนี่ย เป็นบทที่มหาบุรุษ พระเจ้ายังไม่ได้ตรัสรู้
ครับ
มหาบุรุษชนะใครรู้ไหม ชนะพญามารและเสนามารด้วยทานบารมี ด้วยทาน
ครับ
ตอนที่มหาบุรุษกำลังตั้งสัจจะอธิษฐาน ใน การสุดท้ายแล้วที่สั่งสมมาพร้อมแล้ว ตั้งสัจจะอธิษฐานว่าแม้เนื้อและเลือดจะเหือดหายเหลือเพียงกายเอ็นกระดูกถูกเผาผลาญ
ครับ
หากไม่ได้ตรัสรู้พุทโธโพธิญาณขอปฏิญาณบัลลังก์นี้คือที่ตายสุดยอดไหม
สุดยอดครับ
พญามารไม่ได้แล้ว ยกทัพ พญามารพร้อมทั้งเสนามารเพราะกลัวว่าถ้ามหาบุรุษ บรรลุเป็นสัพพัญญุตญาณแล้วเนี่ยจะพ้นจากมารไป พ้นจากการควบคุม พ้นจากความเกิดพ้นจากความแก่พ้นจากความเจ็บพ้นจากความตาย
ครับ
หรือที่เรียกว่านิพ
นิพพานครับ
พานนั่นเลยพ้นนั่นแหละภาวะ
ครับ
ไม่มีแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดอีก
ครับ
ไม่ต้องมาอีกเลย หลังจากนั้น บรรดาเทวดาพรหมทั้งหลายหนีหายหมดเลย
ครับ
มาทวงบัลลังก์ลูก
โอ้ครับ
บัลลังก์นี้คือของเราพร้อมพยานเท็จ <laughs> พร้อมพยานเท็จ ถ้าหากท่านว่าเป็นบัลลังก์ของท่านใครเป็นพยาน พระเจ้าตรัสว่ามีแต่ฟ้ากับดินเท่านั้นนะที่เป็นพยาน
ครับ
ทานบารมีที่พระองค์สั่งสมมาสี่อสงไขยกแสนมหากัป ปรากฏกายเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผม
ครับ
น้ำที่องค์สมเด็จพระมหาบุรุษได้สั่งสมมาหลายภพหลายชาติมากมายขนาดไหนอ่ะ พัดเอาบรรดาพญามารและเสนามารเนี่ยเกลี้ยงหายหมดเลยคิดดูดิ
ครับ
แล้วพระเจ้าก็ชนะด้วยทานบารมี
ครับ
อย่างเราเนี่ยจะชนะได้ยังไง ทานเนี่ยมันเป็นปัจจัย ให้เกิดความรัก ทานเนี่ย
ครับ
สังเกตดูไหมว่าทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ย่อมเป็นที่
รักครับ
รัก เนี่ยเสร็จรายการนี้พระอาจารย์จะต้อง ไปเลี้ยงเป๊ปซี่หนู
<laughs>
นะ ก็เกิดความรักความชอบใจพระอาจารย์พระอาจารย์ถูกต้องไหม
ครับ
แล้วเมื่อมีคนรักมากๆเวลาที่เราเผชิญกับปัญหาต่างๆคนที่รักเราก็จะมาช่วยเรา
ครับ
ถูกต้องไหม
ครับ
พระอาจารย์หาเด็กคุยกับพระอาจารย์ไม่ได้ปลื้มออกรายการกับพระอาจารย์หน่อย
ครับ
ก็วิ่งมาเลย
ครับ
เห็นไหมว่า ทานบารมีเนี่ยมีอานิสงส์ทำให้คนรัก
ครับ
เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายนี่ถ้าอยากจะทำให้ศัตรูกลายเป็นมิตร ต้องท่องบทนี้เลย บทว่าพาหง
พาหงครับ
บทพาหง ทำให้เป็นที่รักของมารทั้งหลาย
ครับ ครับ
อันนั้นในแง่ของเรื่องราว แต่ในแง่ของปรัชญาธรรมพญามารคืออะไรรู้ไหมพญามารคือขันธมาร
ครับ
คือกิเลสมาร
ครับ
โลภะโทสะโมหะที่อยู่ในตัวของเรา
ครับ
และสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมมรณมาร คือความตาย
ครับ
สิ่งเหล่านี้ก็เป็นมาร
ครับ
ให้เราได้ เข้าใจในบทนี้
ครับ
เอาละหมดเวลาแล้วฝาก
ก็ ให้ที่อธิบายมาทั้งหมดนั้นก็เป็น เกี่ยวกับการปฏิบัติให้ทุกคนได้ฟังธรรมะของพระอาจารย์ธนเดชนะครับวันนี้ผมก็ขอกราบนมัสการลาและขอขอบพระคุณพระอาจารย์ธนเดชนะครับ
ครับ ครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ
เจริญพรลูก
เจริญพรอาตมาภาพพระทิพากรอริโย วัดจากแดง ทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องของการโดยเฉพาะเรื่องการจัดการขยะวันนี้ก็ได้พูดถึง ขยะพูดถึงสิ่งที่เป็นภาวะที่วันนี้ที่ น้องเณรมาเรียนรู้แล้วก็คือปัญหาที่โลกเราทุกวันนี้ที่เจอก็คือน้องเณรตอบว่าโลกเราร้อนขึ้นเพราะขยะนะแสดงว่าเขา เคยได้รับข้อมูลข่าวสารมาแล้วว่าขยะมีส่วน โดยเฉพาะพลาสติกเนาะขวดพลาสติกมากมาย แล้วก็ได้เรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงที่จะแยกออกมา และสำคัญมาเห็นว่าขยะพอแยกแล้วได้ประโยชน์นะเอามาใช้โดยเฉพาะขวดน้ำพลาสติกเนี่ย สามารถที่จะแปลงให้เป็นผ้าไตรจีวรได้ นี่ก็คือสิ่งที่น้องเนนเห็นประโยชน์แล้วว่า ไม่ใช่การเก็บขยะเป็นเพียงการเก็บแล้วเอาไปทิ้ง แต่เก็บแล้วสามารถเอากลับมาใช้ประโยชน์ที่เรียกว่ารีไซเคิลนั่นเอง ก็คือเขาก็ให้ความสนใจเป็นบางช่วงเนาะตามธรรมชาติของเด็กอะ่ะก็คือ เขาก็ ต้องการที่จะฟังเรื่องที่สนุกนะเพราะฉะนั้นเรื่องการที่วันนี้เอาเรื่องของ การ์ตูนทามากอจิในเรื่องของสอนเรื่องการคัดแยกขยะก็เป็นเรื่องที่ทำให้น้องเนนเนี่ย มาสนใจว่าขยะมันต้องเริ่มแยกที่ตัวน้องเนนเอง เพราะฉะนั้นเขาตอบได้เกือบทั้งหมดเลยนะเรื่องของขยะการคัดแยกขยะชนิดของขยะ โดยเฉพาะขยะรีไซเคิลเขารู้จักด้วยว่าคืออะไรบ้าง อันนี้เป็นสิ่งที่น้องเนน ให้ความสนใจแล้วก็ตอบกันได้อย่างเรียกว่าหลายคนทีเดียว พอเรามาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยเราได้รับการมอบหมายให้ดูแลพื้นที่ของคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยใน1ใน 6 หน้าที่ก็คือเรื่องของการจัดการขยะ ด้วยเขาเห็นว่าวัดจากแดงมีประสบการณ์เรื่องการจัดการขยะภายในตัวเอง ก็เลยมีกลุ่มบริษัทอย่างโดยเฉพาะปตท GC เนี่ยนะครับซึ่งเขาทำเรื่องรีไซเคิลอยู่แล้ว เขาก็มาที่จะเป็นพี่เลี้ยง ปรากฏเราเห็นเขาใส่เสื้อเขียนว่า upcycling อย่างเงี้ยแล้วก็ถามว่าเอ๊ะนี่มันมาจากอะไรเขาบอกก็มาจากขวดพลาสติกนี่แหละครับ เราเลยก็ถามว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันเป็นเสื้อโยมได้มันเป็นจีวรได้ด้วยไหมเขาบอกได้สิครับก็เพียงแต่ว่าย้อมสีแล้วก็ทำกระบวนการได้ แล้วก็เลยเกิดไอเดียว่า เราจะทำยังไงที่จะชักจูงให้ญาติโยมมาคัดแยกขยะ ก็พูดถึงเรื่องบุญเนี่ยแหละพูดถึงการที่เอาขยะมาทำบุญ แต่ต้องคัดแยกก่อนนะ แล้วบุญ
กีฬานี่ก็ถือว่าอย่าง ฝรั่งพาหมาเดิน
ครับ
ครับ
ใช่ไหมครับ
อืม
พาหมาเดินหรือคนเดินภูเขา ที่เรียกว่า trekking เดินไป
ครับ
อืม
ตามภูเขาเดินไปเรื่อยปีนเขาได้ไต่ไปดูได้น้ำ
ครับ อือฮึ
ดูน้ำตก
ดูธรรมชาติ
อืม
ดูธรรมชาติบางทีก็ปีนต้นไม้ <laughs> บางทีก็ปีนหน้าผา
อือฮึ
บางทีก็ นู่นเราไปเห็นบางทีเขาอยู่บน ทุ่งหญ้า
ครับ
อืม
ไปเลี้ยงสัตว์
อือฮึ
โอ้โหฝรั่งนี่มันก็ช่างหากีฬาดีๆมานะ
ครับ
อือฮึ
ส่วนใหญ่แล้วบ้านเรานี่จิ้ม ใช่ไหมครับ
เนี่ยอยู่บนมือถือ
อยู่บนมือถือเล่นเกม
<chuckles>
ครับ
แต่เขาเนี่ยพาลูกพาหลานขี่จักรยาน บางทีขี่จักรยานขึ้นกระเช้านะ
ครับ
ครับ
อย่างเมื่อวานนี่เราขึ้นกระเช้าไป
อืมๆใช่
เอาจักรยานไปด้วยครับ
พระราชวังใช่ไหมครับ
อือฮึ
<laughs> ปรากฏว่า พาลูกถีบจักรยานมาจากบ้านไกลมากเลยนะ
ครับ
อือฮึ
ปีน
ใช่
เป็นกีฬาอย่างหนึ่งแล้วก็พาลูกขี่กระเช้า เอากระเช้า เอาจักรยานขึ้นกระเช้านู้นขึ้นไป
อืม
เคเบิลคาร์เนี่ยขึ้นไปพระราชวังแล้ว
ครับ
ครับ
ก็ขี่จักรยานต่อ
อือฮึ
บนนั้นแล้วก็เอาขึ้นกระเช้าลงมา
ครับ
แล้วก็ขี่กลับบ้าน
ถูกต้องอันนี้ได้ความสามัคคีภายในครอบครัว
อืม ครับ กีฬา
เมื่อพี่เมื่อน้องเมื่อสามีเมื่อภรรยาเมื่อลูกไปด้วยกันปั่นจักรยานก็ติ๊งต้องติ๊งต้องติ๊งต้องไปด้วยกันเนี่ยได้คุยกันไปด้วยได้ผ่อนคลาย
ครับ อืม ปั่นจักรยานนี่ติ๊งต้องเลยนะครับ
ติงตอง
มันเสียงกริ่งมันติ๊งต้องติ๊ง
อ๋อ <chuckles>
<laughs> ติงตองนะ
อ๋อครับไม่ใช่ปั่นแล้วติงตองนะครับ
ทีนี้ ทีนี้ถ้าลูกแซงไปพ่อเอ้ยลูกถอยมา
ครับอา ครับอืม
ต้องระวังลูก
ครับ
แม้แต่หลวงพ่อวิริยัง
ลักษณะ ครับ
เวลาครูสมาธิจบแต่ละรุ่นใช่ไหมท่านก็พาไป
อือฮึ ครับ ไปเดินธุดงค์
ขึ้นดอย
เล่นกีฬา
อ่า
คือธุดงค์ของท่านเนี่ยคือกีฬาอย่างหนึ่งนะ
เดินธุดงค์ ใช่
ครับ
เช่นนอนในป่านอนใน
อ่า
ตั้งแคมป์
เขา อาบน้ำ
ตก
น้ำตก
อืม
ครับ
น้ำตกนะครับ
ครับ
แคมป์นั้นบางทีก็เข้าถูกเข้าผิด
ครับ
อ่าครับ
แคมป์เนี่ย
ต้องระวัง
เพราะ
บางที
ครับ
มันเยอะครับหลง
ก็ลื่นมันเยอะ
ครับ
ทางครับ
หลงทาง
<chuckles> ตาลายนะครับ
<laughs> อ่า
ตาลายอย่างนี้เป็นต้น
ไม่ได้ตั้งใจ
ต่อไปเลยครับ
ครับ แล้วข้อ4ครับข้อ 4
อืม
ปรัชญา
ปรัชญาครับครับ
ทุกอย่างมีปรัชญาในตัวเองไม่ว่าเราจะ
อืม
อยู่ที่ไหนก็ตามมันมีปรัชญาในตัวเอง
ครับ
ต้นไม้ที่ยืนตรง ยืด โอ้โหนี่ประมาณ 20-30 เมตรนะแต่ละต้นนี่นะ
ครับ
ครับ
นั่นแสดงให้เห็นว่า มันต้องการอากาศ
ครับ
อือฮึ
มันรีบเร่งไปสู่ ไปหาอากาศนะครับมันทำให้เขาต้องปลูกทีๆนะ
ครับ
ต้นไม้ถึงจะตรง
อืม
อือฮึ
ถ้าปลูกไม่ทีต้นไม้จะไม่ตรงนะ
ครับ
มันจะไม่โตแต่ว่ามันจะยืดตัวอย่างรวดเร็วขึ้นไปบนฟ้าแย่งกันดูดอากาศนะ
โอ้ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อาศัยกันความซื่อตรงของต้นไม้เนี่ยมันชัดเจน
อือฮึ
ธรรมชาติของคนก็เช่นเดียวกันจะต้องมีความชัดเจนในด้านความซื่อตรง
ครับ
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะเป็นผู้นำไม่ว่าเราจะเป็นผู้ตามความซื่อตรงนี่ชัดเจน
อืม
ก็จะทำให้ กติกาต่างๆในสังคมมันไม่บูดเบี้ยว
อือฮึ
อืมครับ
คนเยอรมันเนี่ยได้ถือว่าเป็นคนที่ซื่อตรงต่อกฎกติกา
ครับ ครับกฎหมาย
รักษาระเบียบมาก
ครับ
อือฮึ
ต้นไม้บางทีก็งอคดงดเคี้ยวนะก็เหมือนกับเส้นทาง ชีวิตบางครั้งก็ต้องคดเคี้ยวเลี้ยวลดไปตามสถานการณ์เห็นไหมปรัชญาชีวิตมันก็บอกหูก็มีปรัชญานะ
ครับ
ครับ
ใช่
ตาก็มีปรัชญาปากจมูก
อือฮึ อือฮึ
นิ้วแต่ละนิ้วก็มีปรัชญาในตัวจริงไหม
ครับ ครับ
ใช่
แล้วข้อสุดท้ายข้อที่5 นะครับผม
ข้อสุดท้ายข้อที่5นี่ ก็คือเรื่องของศิลปะ
ครับ
อือฮึ
ธรรมชาติดนตรีกีฬาปรัชญาศิลปะ
ครับ
ศิลปะนี้มีความสุขไหมครับเวลาเห็นศิลปะนี่
โอ้โฮมีความสุขเช่นเราเห็นภาพที่เขาวาดไว้โอ้โฮสวยงาม คนที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกก็คือปิกัสโซใช่ไหม
ครับครับ
โอ้โฮก็เพราะว่าการวาดรูปคือศิลปะนั่นแหละ
อืม
นอกจากศิลปะการวาดรูปยังมีรูปปั้นอีกนะโอ้โฮ
ครับ
รูปปั้นของอะไรนะ ไอ้ปิกัสโซอะไรสักอย่าง
ในอารมณ์ของคนเราเนี่ยมันมีความลับแบบว่าอยู่เสมอๆเลย สำหรับเล่มนี้เนี่ยไอชื่นชอบเพราะว่า อ่านง่ายค่ะไม่เหมือนหนังสือธรรมะที่แบบว่ารู้สึกเข้าใจยากหรืออะไรนี้เป็นใช้คำพูดที่แบบอ่านได้ง่ายๆแล้วก็ หัวข้อหนึ่งเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณ 2-3 หน้าคือเป็นเรื่องที่อ่านได้ตั้งแต่เด็กจนผู้ใหญ่มันจะดีมากเลยถ้าหนังสือเล่มนี้เนี่ยผู้ใหญ่อ่านให้เด็กฟังค่ะเพราะว่าเป็นคำพูดที่ไม่ได้เข้าใจยากอะไร